พระปัจเจกพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าสอนไม่ได้ แต่ครับสอนแล้วไม่มีใครรู้ตามได้ อันนี้คือไอ้ปัจเจกพุทธเจ้าคือท่านตรัสรู้ขึ้นมาได้เอง แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปสอนใครได้ เพราะว่าสอนแล้วไม่ใช่ไปสอนนะสอนแล้วแต่คนรู้ตามไม่ได้ ไม่ต้องไป ดูยากดูใน ทุกวันนี้ก็มี คนที่เปิดคลิปเยอะแยะไปหมดเลยนะก็มาสอนธรรมะทั้งหมดเลยแต่ว่าคนที่จะไปรู้ตามเนี่ยมันรู้ตามไม่ได้ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นถ้าหากว่าเขาตรัสรู้มาจริงเขาก็เป็นเพียงปัจเจกพุทธเจ้าที่ท่านยกย่องพระพุทธคุณเนี่ยว่า พระพุทธเจ้าที่จะสอนได้เนี่ย มัน นานมากกว่าจะมีคนที่จะสอนได้ถึงแม้ว่าบรรลุธรรมแล้วก็ยังสอนไม่ได้นะ อย่างพวกเราท่านหลายๆคนอาจจะพากันเปิดคอร์สสอนอะไรต่างๆเยอะแยะไปเนี่ย มีใครที่จะสอน ที่จะสอนได้ที่จะสอนแล้วก็มีคนรู้ตามได้ มีกันอยู่สักกี่คน เนี่ยมีคนสักกี่คนที่ ว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้วไปสอนคนให้บรรลุธรรมตามเนี่ยบรรลุธรรมได้มีสักกี่คนนะ มันเป็นไปได้ยากมากนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเป็นมาถึงพุทธคุณในเรื่องของ ผู้สมควรฝึกเนี่ย ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือว่าผู้ที่บรรลุธรรมมาแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าบรรลุธรรมมาแล้วจะสอนได้นะบรรลุธรรมมาแล้วมันสอนคือสอนน่ะมันสอนได้บอกพูดบอกอะไรได้เนี่ยแม้แต่อย่างถ้าอยู่ในตามประวัติก็อย่างเช่นของ พระโพธิธรรมจักโมเนี่ย ท่านเองก็สอนได้เป็นผู้ที่บรรลุธรรมตามท่านได้แค่คนเดียวคือซีกวางหรือว่าปรินายกองค์ที่สองแค่นั้นเองนะอันนี้ก็อ่านดูในประวัติในบาลีอะไรเขาก็อันนั้นเป็นของมหายานนะ ซึ่งมันจะเป็นตัวที่จะมาบ่งชี้ไว้ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีใครบรรลุธรรม มีคนบรรลุธรรมนะพระพุทธเจ้าก็บอกไว้ว่ามันมีคนบรรลุธรรมแต่ว่าคนที่จะมาบรรลุธรรมแล้วจะมาสอนได้ด้วยเนี่ย มันยากมันถึงจะถึงนั่นบอกว่ามันต้องเป็นสัมมาสัมพุทโธคือ บรรลุตนเองคือเรียกว่านิพพิทา นิพพิทาเนี่ยบรรลุได้ตนเองมาแล้วนะ สัมมาสัมพุทธะคือไปสอนคนอื่นให้คนอื่นเนี่ยบรรลุได้สัมมาสัมพุทโธเนี่ยคือสอนให้ผู้ที่ ผู้ที่ถูกสอนเนี่ยให้ไปสอนให้คนอื่นบรรลุธรรมได้เนี่ย อันนี้เป็นสัมมาสัมพุทโธที่เป็นคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าซึ่งอยู่ใน ก็เรียกว่าไปสภาวะธรรมเนี้ยอยู่ใน EP แรกอะ EP ก่อนหน้าเนี้ยนะ ก็มาถึงพุทธคุณ 9ที่ยังเหลืออีกประมาณถ้ามันเราคุยมากี่อันแล้วเนี่ย6อันแล้วใช่ไหมเหลืออยู่อีก3อันนะ อันที่หนึ่งนี่ก็คืออนุตตโร อนุตตโรเนี่ยมันก็เหมือนอนัตตาน่ะมันแปลว่าบังคือตัวของมันนะมันแปลว่าบังคับไม่ได้ ตัวอนุตตโรเนี่ยคือมันยิ่งมันอยู่นอกเหนือ เรียกว่ามันยิ่งหย่อนมันอยู่เหนืออะไรต่างๆคือมันไม่ได้อยู่ในสภาวะที่บังคับได้ที่มากำหนดกฎเกณฑ์มันได้อันนี้คือความหมายของว่าอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ ปุริสะนี่คือแปลว่าบุคคล ธรรมสารถิเนี่ยคือ ธรรมะเนี่ยสามารถที่จะเปิด คือคนสามารถที่เข้าไปตามธรรมได้อันนี้มันถ้าแปลด้วยสำนวนไทยนะเรียกว่า บุคคลที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าใช่ไหมที่เราได้พากันแปลตาม ที่ท่องมา แต่ว่าสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นนี่คือ ผู้ที่จะ สมควรที่จะฝึกเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่ามันต้องเป็นผู้ที่ เห็นทุกข์นะ ถึงท่านหนึ่งต้องเรียกว่าภิกขุทั้งหลายนะภิกขุนะภิกขุไม่ใช่แปลว่าผู้ขอนะหลายคนยังไปแปลว่าผู้ขอนะจากสำนวนของหลายๆครูบาอาจารย์ไปแปลว่าเป็นผู้ขอก็เลยไปมองดูว่าเป็นขอทานเลยไป แต่ว่าภิกขุทั้งหลายภิกขุเนี่ยแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏจักร ถ้าแปลตกไอตัวเป็นบาลีนะ คือคุณจะต้องเห็นภัยแล้ว คือเป็นบุคคลที่สมควรฝึก สมควรฝึกเนี่ยมีอยู่ กี่คนท่านก็บอกว่าเนี่ยไอเป็นสัทธาเดียวสัทธาเนี่ยมันไม่ได้แปลมันเป็นคือถ้าพูดถึงว่าแปลว่าครูเนี่ยครูคือมันหนักแน่นอ่ะ ถ้าเป็นมันก็เป็นแบบอ่ะเป็นแบบอย่างประมาณอย่างนั้นนะสัทธาเนี่ยนะไม่ใช่แปลว่าครูผู้สอนไม่แปลว่าศาสดาไม่ใช่แปลว่าศาสดานะ มันเป็นคำเป็นคุณสมบัติก็เรียกว่าเป็นสภาวะธรรมอ่ะหนึ่งที่มันเป็น เหมือนกับคล้ายๆกับไอ้สุขตัว มันเป็นแบบอย่างมันเป็นวิถี ไอ้ที่พระพุทธเจ้าทำเนี่ยคือท่านทำเป็น มันเป็นวิถีที่มีความมั่นคงมันเป็นแนวทางมันเป็นเส้นทางที่มีความมั่นคง อันนั้นคือสุขโตแต่ว่าไอ้ตัวสัทธาเนี่ยแปลว่าท่านเป็นแบบอย่างที่มีความมั่นคงก็เรียกว่าครูครุ ก็คือหนักแน่น เนี่ยในความหมาย พวกเราเนี่ยพอมาฟังคำว่าครูก็คิดไปถึงผู้สอนอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ทำให้ ความหมายของพุทธคุณเนี่ยกลายเป็นตัวพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วไอ้ตัว ไอ้ที่อิติปิโสภควาเนี่ยท่านบรรยายถึงสภาวะ พุทธะ พุทโธภควติเนี่ย สภาวะพุทธะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้ลักษณะเป็นไอ้ที่เล่ามาตั้งแต่ EP ที่หนึ่งว่าอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเดวมนุสสานังก็คือนี่แหละ คราวนี้ ไอตัวสัทธานี่คือตัวเป็นแบบอย่าง คราวนี้มนุษย์สามนุษย์เดวมนุสสานัง เทวดาและมนุษย์เทวดาและมนุษย์เนี่ยพวกเราก็ไปมองถึงเรื่องของไอ้ความเป็นเทวดา ก็เป็นเทวดามาวาดรูปเป็นเทวดามีชฎาอย่างนั้นอย่างนี้มีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นมันเป็น เรียกว่าบุคลาธิฐานที่เอามาทำให้พวกเรา เข้าใจได้ง่าย แต่ว่าไอ้ความว่ามาเทวดาและไอ้ มนุษย์ที่จะมาบรรลุธรรมเป็นผู้ที่ปุริสะ เรียกว่าปุริสธรรมสารถีได้เนี่ย จะต้องเป็นระดับ ผู้ที่เป็นเทวดาและมนุษย์เนี่ยคือ มันเป็นคุณธรรมนะสมมติว่าคุณเอาคุณธรรมของเทวดาเนี่ยคือหิริโอตปะ คือจิตของคนของจิตนั้นอ่ะจะต้องเป็นจิตที่มีหิริโอตปะ เนี่ยอันนี้คือลักษณะอย่างนี้คือคุณต้องรู้จักเกรงกลัวเป็นความละลายต่อบาป คือไม่กล้าทำบาป อันเนี้ย ไม่ใช่ว่ามีถ้าหากว่าไปแปลตามอีกในหนึ่งของเทวดาก็คือเป็นผู้ที่มีอายุทิพย์อายุทิพย์มี อะไรวรรณทิพย์สุขทิพย์ใช่ไหม อันนั้นคือเขาอันนี้คือคุณลักษณะของเทวดา คุณลักษณะของเทวดา เพราะนั้น ตัวที่เป็นเทวดาและมนุษย์เนี่ย มนุษย์สานังเนี่ยมนุษย์ก็เหมือนกันไม่ใช่มนุษย์ที่เป็นคนที่มีความรู้ไอ้ ที่ว่าไปเรียนสูงมีความคิดอะไรพวกนี้มัน อันนี้มันก็เป็นมนุษย์อยู่ส่วนหนึ่งอะแต่ว่ามนุษย์นี่มันเป็น คุณธรรมอะมันเป็นสภาวะธรรมเป็นคุณธรรม ถ้าเป็นคุณธรรมเอาตามบาลีก็ว่ามนุษย์เนี่ยก็จะมีคุณธรรมที่เป็น ขันติสุรจักร คือต้องมีความอดทน เนี่ยมีความอดทน มีความงามสุรจักรเนี่ยคือ เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย มีความอดทนและเป็นสามารถจะเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายด้วย อันนี้คือคุณสมบัติของมนุษย์นะขันติสุรจักรนะที่ว่าไอ้ขันติและก็ความงามอะไรของเขาน่ะนะซึ่งไอ้ถ้าเป็นแปลเป็นคือมันสามารถจะสอนได้เป็นผู้สอนได้บางคนนี่มี อินทรีย์ที่ ไม่แก่กล้าอินทรีย์ที่มันเองก็ยังอยู่ในชุ่มอยู่ด้วยกา ชุ่มด้วยกามยังพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะไรอยู่เนี่ย คุณจะก้าวมาสู่เส้นทางนี้ก็ มันก็ยังไม่เป็นปุริสธรรมสารถีนะคุณยังไม่เป็นผู้สมควรฝึก ถึงแม้ว่าคุณจะมี เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ ที่บรรลุธรรมเป็นปัจเจกพระพุทธเจ้าก็ดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัจเจกพระพุทธเจ้าสอนใครก็ไม่รู้ว่าใครตามได้คนแบบ ตัวเขาเองถ้าหากว่า บางทีเนี่ยผู้ที่มาสอนเนี่ยไม่จำเป็นต้องบรรลุธรรมนะแต่ว่าผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเอานำไอ้หลักธรรมนะไปฝึกแล้วก็สามารถจะบรรลุธรรมได้ไม่จำเป็นนะอย่างกรณีของท่านอานนท์เนี่ยท่านซึ่งเป็นเซลล์โสดาบันเนี่ยเดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาท่านเป็นอรหันต์หมดแล้วเนี่ยบรรลุถึงอรหันต์หมดแล้วไงพวกนี้นะ อย่างพระคิริมานนท์อะไรพวกคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเราเนี่ยส่วนมากว่าบอกว่าถ้าครู ไม่ได้บรรลุธรรม แล้วเราจะบรรลุธรรมได้ยังไง อันนี้ถ้าหากว่าท่านเอาความคำนั้นนะมาจากพระพุทธเจ้าอย่างเช่นว่าพุทธวจนะเอามาศึกษาแล้วมาจะตีแผ่ขยายความแต่ว่าตัวของท่านเองเนี่ยไม่ได้ปฏิบัติเข้าไปในถึงธรรม ท่านก็ไม่สามารถจะบรรลุธรรมได้แต่ว่าท่าน เอามาแยกแยะแต่ว่าคนที่ฟังเนี่ยหรือว่าลูกศิษย์ที่ฟังที่เอาไปเพื่อปฏิบัติไปเห็นธรรมสิ่งนั้นจริงๆขึ้นมา มันเกิดขึ้นมาในตัวเขาเรียกว่าโอปนยิโก ซึ่งจะเล่าในไอ้ ธรรมคุณ6เนี่ยต่อไปเนี่ย คือมันจะเป็นอย่างที่ท่านสอนนั่นแหละ แต่ว่าทำอย่างไรล่ะมันจึงจะเกิดขึ้นในตัว เมื่อเกิดขึ้นในตัวนู่นนะมันถึงจะถือว่าเข้าถึงธรรมนะไม่ใช่แค่ฟังแล้วก็นึกตามมาโอ้นี่มัน ธรรมะพระเจ้าเป็นความดีอย่างนี้นะควรจะปล่อยวางงั้นอย่างนี้นะ อันนั้นมันเป็นกิเลสนะไม่เอานะอันนี้ไม่เป็นกิเลสอันนี้มันเป็น มันเป็นแค่ความรู้กับความคิด มันไม่ใช่เป็น มันไม่เป็นความเห็น ไอ้ความเห็นแบบภาษาไทยนี่ก็เป็นความคิดเหมือนเดิมมันแหละแต่ว่า ความเห็นคือมันสัมผัสได้อะ ถ้าหากว่ามันตัวไหนที่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นของจริงคือเมื่อเราหลับตาแล้วเราลืมตา เราสามารถรู้สึกได้ อันนั้นคือตัวที่จะเอามาเป็นกรรมฐานได้ คือมันรู้สึกได้ทั้งมืดทั้งสว่าง ถึงจะเอามาเป็นกรรมฐานได้อย่างเช่นลมหายใจอย่างเงี้ย ถ้าเราทำความสัมผัส ลมหายใจถ้าหลับตาไปแล้ว ไม่รู้สึกถึงตัวลมหายใจนั้นแสดงว่าไม่ใช่ คือคุณจะต้องถ้าจะเทียบถึงไอ้ตัวที่เป็นกรรมฐานที่จะเอามาใช้ได้นะก็คือควรจะ หลับตาก็รู้สึกได้ ลืมตาก็รู้สึกได้ไม่ใช่ลืมตามาไอ้ไม่เห็นแล้วภาพนั้น ถ้าภาพนั้นพอลืมตามาไม่เห็นแสดงว่ามันอยู่ในความคิด นะถ้าหลับตาแล้วมันเห็นเนี่ยแสดงว่ามันเป็นความคิดนะ คือถ้ามันเป็นความจริงที่มันทรงอยู่ได้เนี่ยคือ มันจะต้องรู้สึกที่ทั้ง คือสามารถจะรับรู้ได้ทั้งหลับตาทั้งลืมตาเนี่ยเอาเทียบง่ายๆอย่างนี้นะอันนี้คืออยากจะ ให้เป็นมุมมองสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้มาให้เราเชื่อนะ แต่ว่าเอามาให้เราไปลองฝึกดูแล้วคุณ เราเอาไปทำดูไปปฏิบัติดูแล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อเล่า ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติเนี่ยคุณจะไม่ คุณจะคิดเอาบางทีก็อาจจะคิดถูกบ้างไม่ถูกบ้างพอคิดถูกบ้างก็ไป อาจจะไปพูดไปสอนหรือว่าไปขัดแย้งกันกับคนอื่นเพราะว่ามันเกิดจากความคิดมันไม่ได้เกิดจากความเห็นที่เห็นในจิตอ่ะ <laughs> แต่ก่อนนี้ก็เหมือนกันเลยก็นึกว่าตัวเองอ่านมาก็นึกว่าตัวเองรู้จริงๆมันเป็นแค่ความคิดความอ่านความคิดว่าอันนี้มันจะเป็นอย่างนั้นอันนั้นมันจะเป็นอย่างนี้คือคิดเอาทั้งหมดเลยพอฟังหลวงพ่อไปในสำนักก็คิดเอาคุณจะต้องไปปฏิบัติเอาคือทำยึดกรรมฐานตัวใดตัวหนึ่งก่อนอาจจะใช้ลมหายใจจะใช้ความรู้สึกตัวการเดินอะไรแล้วแต่ละ มันมีเยอะแยะไป40กรรมฐานนู่นน่ะ สามารถจะทำได้ทุกกรรมฐานนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นพุทโธไม่อัตมาละหังอะไรก็แล้วแต่ละแต่ว่าคุณ เขาเรียกว่าศีลพัตตปามานะคุณเข้าใจไหมว่าไอ้ตัวที่คุณไอ้ทำอยู่เนี่ย คุณเข้าใจว่าทำไปทำไมทำอย่างนี้ทำไปเพื่ออะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าใจอย่างนั้นไหม ถ้าคุณเข้าใจตรงนั้นนะโอเคอันนั้นสามารถที่จะ บอกได้ว่า คุณ ละศีลพัตตปามาได้แล้ว ถ้าหากว่าเรายังสงสัยอยู่มันก็ยังละไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่ มันเขาเรียกว่าสภาวะพุทธะ หรือว่ามันเป็นคำพรรณนาพุทธะนะอันนี้มันเป็น source code หรือมันเป็น open source อ่ะ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้หรือว่าเปิดเผยไว้เนี่ยเมื่อ 2,000 กว่าปีแล้ว ว่าใครที่เข้ามาถึงสภาวะเนี้ย อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยซึ่ง ใครจะแปลถูกแปลผิดมันขึ้นอยู่กับอินทรีย์แต่ละคนละแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณไปปฏิบัติแล้วคุณจะเห็นสิ่งเดียวกัน มันจะเป็นสิ่งเดียวกันที่เกิดขึ้นในจิตของคุณ มันจะค่าแปลอย่างที่พวกเราแปลฟังคนนู้นแปลจากนู้นดูอ่านหนังสือนู้นนี่นั่นนะอันนี้เป็นความคิดทั้งหมดเลย แต่เมื่อไหร่ที่คุณปฏิบัติคุณจะเห็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งเดียวกัน เป็นของของเดียวกันเป็นพุทโธเดียวกันเป็นอิติปิโสเหมือนกันที่หลวงพ่อว่าอิติปิโสนี่อิติปิโสมันแปลว่าความเพียรที่มันมีความมั่นคงแล้ว มันก็บอกว่ามันไม่ได้มันแปลอย่างนั้นนะมันแปลก็แล้วแต่ว่าคุณจะไปแปลเอาแต่ว่าที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเนี่ยคือมันเป็นการธรรมะจากการปฏิบัติคุณปฏิบัติแล้วคุณถึงจะเข้าใจสิ่งนี้คุณต้องเห็นสิ่งนี้